สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นความฝันต้นงวด นำแนวทางตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันนะคะ ฝันแรกค่ะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองเป็นเจ้าของไร่แตงโม แล้วเอาไปปลูกขาย มีลูกค้ามารอซื้อ ในฝันท่านขายลูกละ 35 บาท มีคนต่อแถวเยอะ แล้วยังมีการแจกฟรีให้อีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้นั่งดูเขาถ่ายทอดสด ผลรางวัลที่ออก ในฝันเห็นมีคนพิมพ์เป็นตัวเลขขึ้นมาคือ 787 และ 35 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นผู้ชาย เขาเขียนตัวเลขด้วยเมจิกสีน้ำเงิน เป็นตัวเลข 78 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารางวัลที่ 1 ที่ออก ตัวเลขที่ท่านเห็นในฝันมี 6 ตัว คือ 136 576 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ายืนร้องไห้ในงานศพของคุณพ่อ และได้เปิดดูศพเห็นเน่าแต่ไม่มีกลิ่น ในฝันท่านได้นั่งกินข้าวอยู่ข้างๆ ศพของคุณพ่อ ซึ่งความจริงแล้วคุณพ่อของท่านเสียชีวิตแล้วเมื่อท่านอายุ 44 ปี ท่านผู้ฝันชอบตัวเลข 044 และ 042 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงหลับฝันกลางวันเห็นคุณแม่ที่เสียชีวิตแล้วพาตกกล้าดำนา และเห็นตัวเลขในฝันคือ 874 ฝันต่อมาค่ะ ผู้หญิงฝันว่าได้เข้าไปในโบสถ์ได้ไหว้พระ พอออกมาหลวงพ่อท่านบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่หมายเลข 99 นะ ฝันต่อมาค่ะ ผู้หญิงฝันว่าไปตลาดจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ทะเบียน 757 แล้วมีคนเอาสติกเกอร์มาติด เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษและตัวเลขท้าย 45 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนบอกว่างวดนี้นะ จะซื้อลอตเตอรี่หมายเลข 5969 ในฝันท่านผู้ฝันบอกกับเขาว่าส่วนตัวของฉันนะ จะซื้อหมายเลข 915 และชอบ 15 มากเลย ฝันต่อมาค่ะ ผู้หญิงฝันเห็นคุณแม่ของท่านขับรถทะเบียน 6963 และในฝันยังเห็นตัวเลขเดิมๆ ซ้ำๆ คือหมายเลข 2075 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วได้หลบฝนที่บ้านหลังเก่าของใครไม่รู้ ในฝันได้ยินเสียงเด็กผู้ชายร้องออกมาดังมากเลย เขาพูดว่า 728 728 ในฝันท่านรู้สึกว่าเสียงที่พูดมานั้นเป็นเสียงของเด็กที่เสียชีวิตแล้ว ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าคุณแม่ให้เอารถไปใส่เนื้อที่ตลาด ที่ตลาดมีเนื้อเยอะมากเลย ท่านผู้ฝันได้ขนเนื้อขึ้นรถคนเดียวจนเลือดเปื้อนตัวเองเต็มไปหมด ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 5356 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้เอาศพคนตายขึ้นไว้บนรถของน้องสาว น้องเขากลัวแต่ท่านผู้ฝันกลับขึ้นไปนั่งข้างๆศพ ทะเบียนรถในฝันคือ 4382 ท่านผู้ฝันท่านอายุ 57 ย่าง 58 ปี ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังช่วยอ่านเองนิดนึงด้วยนะคะ ผู้ชายถือว่าท่านฝันแม่นในระดับหนึ่งค่ะ ฝันว่าตัวเองแต่งชุดขาว ลักษณะคล้ายจะไปในงานขาวดำและได้หมอบกราบอยู่ที่หมอน ท่านผู้ฝันได้เห็นตัวเลขเป็นสีแดงคือ 508.94 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ความฝันต้นงวดนำมาฝากทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ